มารินสวัสดีนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Grow Turret Grow Turret Grow Turret
GrowTurret.
GrowTurret นะฮะ เกมนี้คล้ายๆกับเกมแนว Defense นะฮะ คือการสร้างป้อมบวกกับเกมแนวคลิกนะฮะ ซึ่งเป็นการเล่นแบบ Single Play นะฮะ ซึ่งเนื้อหาหลักๆของเกมนี้ก็คือการสร้างป้อมในหลายๆรูปแบบนะฮะ ปล่อยมันยิงเองนะ มันจะยิงประมาณจังหวะประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเรากด Tab ลงไป กดคลิกลงไปรัวๆเนี่ย ป้อมมันจะยิงรัวมากนะฮะ มันจะยิงตามที่เราคลิกนะฮะ ป้อมตรงกลางเท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับป้อมด้านข้างนะฮะ มีฐานมาให้เราเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะจัตุรัสซึ่งมีช่องทั้งหมด5คูณ5ช่องนะฮะ หรือก็คือเราสามารถมีป้อมได้ทั้งหมด 21 ป้อมนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นช่องตรงกลางไว้ 4 ช่องนะ ที่เราไม่สามารถใส่ป้อมได้นะครับ นอกนั้นเราสามารถใส่ป้อมได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าป้อมนั้นจะกินพื้นที่ของตัว point ที่เรามีอยู่เท่าไหร่นะ ซึ่งเกมในแต่ละด่านก็ไม่มีอะไรเลยนะ ตัวเกมจะส่งมอนมาให้เรายิงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆเพื่ออัพฐานนะฮะ เมื่อมอนตายก็จะส่ง wave ใหม่มา เป็นอย่างนี้วนไปจนครบ 10 wave นะฮะ ทุก wave ที่ 10 ก็จะมีหัวหน้าบอสลงมานะครับ ให้เรายิงให้ตายภายในเวลาที่มันกำหนดนะ และเกมนี้ได้คะแนนรีวิว 4.7 คะแนนนะ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ผู้เล่นรีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ เกมนี้เล่นง่ายไหม เล่นง่าย แต่ว่าเก็บเงินยากไปหน่อย เอ๊ะ งง สรุปเป็นง่ายใช่ไหม เกมนี้สนุกมากครับ เกมนี้ผมบอกเลยสนุกมาก ผมให้ 5 ดาวเลยครับ เกมสนุกสุดๆไปเลย <laughs> ขอบคุณครับ สนุกแต่หน้าจอโทรศัพท์จะแตกแล้ว เอ้า ทำไมอะพี่ สนุกมากครับ อยากให้โหลดเยอะๆ เยอะๆ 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 นะฮะ ดีมากอะตอนแรกเรามาเล่นเกมนึกว่าเกมโง่ๆแล้วตอนนี้เป็นเกมยังไงอะพี่ พี่บอกเลยดิ เกมดีครับ นิ้วหักไปตั้ง10นิ้วเลย ดีจนปวดนิ้วชอบมากครับ ไปทางด้านที่สนุกกันนะฮะ แต่ว่าปวดนิ้วนะครับ เพราะมันต้องกดนะ คือถ้าไม่กดไม่แท็บหน้าจอรัวๆนะฮะ ปืนมันจะยิงออกค่อนข้างช้านะฮะ ถ้าเราแท็บหน้าจอรัวๆ ปืนมันก็จะยิงออกตามที่เรากดลงบนหน้าจอไปนะฮะ โอเค เรามาดูคอมเมนต์ที่ดาวเกมนี้ต่ำกว่า 3 ดาวกันบ้างนะฮะ กดสุ่มของแล้วไม่ได้ของ กดไป 6 ครั้ง ระบบมันบอกว่าได้ปืน 6 อัน แต่มาดูที่กระเป๋าไม่มีอ่ะ ปืนที่มันบอกสักอันเลย แนะนำว่าอย่าเล่นเลย อารมณ์เสียเปล่าๆ จอดำเขาไม่ได้ อ้าว อันนี้รู้สึกเป็นผมก็เป็นนะฮะ แรกๆ ต้องขึ้นอยู่กับโทรศัพท์นะฮะ เกมสร้างยังไงให้ป้ายโฆษณามาเข้าภารกิจ ทำไมสร้างปืนน้อยจัง พัฒนาต่อไปนะ ไม่ค่อยสนุกเลย ต่อมานะฮะ บอสโหดมากครับ อันนี้หมายถึงคนที่น่าจะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ถึงเจอบอสโหด เกมเล่นยากมา กอไก่ล้านตัว อันนี้ก็คือความเห็นของผู้ที่เล่นเกมนี้นะฮะ โดยความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างแหวกแนวดีนะฮะ เป็นเกมที่อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะฮะ คือเกมที่เอาระบบการสร้างป้อม defense กับเกมคลิกมารวมกันนะฮะทำให้ได้เป็นเกมแบบใหม่ขึ้นมานะ ซึ่งโดยรวมผมชอบเกมนี้นะฮะ เพราะส่วนตัวนี้ผมชอบเกมสร้างป้อมอยู่แล้ว ย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเกมสร้างป้อม แล้วก็รังเกียจเกมคลิกนะฮะ ก็คือแนวกด Tab ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะฮะ ซึ่งคะแนนที่ผมจะให้เกมนี้นะครับ อยู่ที่ 3 ดาวนะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่าผมชอบเกมสร้างป้อมนะฮะ แล้วก็ผมไม่มีปัญหาอะไรกับเกมคลิกนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม GrowTurret นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ